สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูปาปริชาติแก้วม่วงอีกเช่นเคย เราจะศึกษากันในรายวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ หนังสือที่ใช้เรียนก็คือเล่มนี้นะคะ และแบบฝึกหัดคือเล่มนี้ค่ะ ซึ่งยังเป็นการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ ยุคสมัยและหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ยุคสมัยในการศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ นักประวัติศาสตร์ได้แบ่งยุคสมัยออกเป็นสองสมัย โดยอาศัยหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรเป็นเกณฑ์ในการแบ่งนะคะ ได้แก่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ยังไม่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาเพื่อใช้เล่าเรื่องราว และสมัยประวัติศาสตร์นะคะ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ใช้ตัวหนังสือในการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆในสังคมนะคะ ตัวอย่างเช่นหลักศิลาจารึก หรือว่าจารึกตำรา จารึกใบลานพวกนี้นะคะ หรือว่าจดหมายเหตุ ตรงนี้ก็เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ มาดูสมัยก่อนประวัติศาสตร์ก็คือ นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ได้จำแนกออกมาเป็นยุคหินนะคะ ยุคหินก็มียุคหินเก่าหินกลางและยุคหินใหม่ค่ะ พัฒนาขึ้นมากกว่ายุคหินก็คือยุคโลหะนะคะ ส่วนสมัยประวัติศาสตร์ คือสมัยที่มนุษย์มีการบันทึกด้วยด้วยตัวอักษรแล้วนะคะ ประเทศไทยก็จะแบ่งแยกออกไปเป็นสมัยก่อนสุโขทัย สมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์ยังไม่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้ จึงยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ดังนั้นการศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ จึงอาศัยการวิเคราะห์และตีความจากหลักฐานทางโบราณคดีที่ค้นพบ เช่น เครื่องมือ เครื่องใช้ เครื่องประดับที่ทำจากหิน ทำจากโลหะ และก็ดูโครงกระดูกมนุษย์ด้วยค่ะ สมัยก่อนประวัติศาสตร์สามารถแบ่งออกเป็นสองยุคก็คือยุคหินและยุคโลหะ ยุคหินนะคะ ก็จะแยกย่อยออกเป็นสามยุคนะคะ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ค่ะ ลักษณะเครื่องมือเครื่องใช้ก็คือใช้หินเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ เช่นขวานกระเทาะ เครื่องมือหินกระเทาะแบบนี้ค่ะ ส่วนเครื่องปั้นดินเผา นี่ก็มีมาตั้งแต่ยุคหินแล้วนะคะ เป็นภาชนะที่ไว้เก็บอาหารนะคะ เครื่องมือหินกระเทาะ อ่านี้นะคะ เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ยุคโลหะค่ะ คือยุคที่มนุษย์รู้จักนำโลหะมาหลอมเป็นทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นทำเป็นอาวุธนะคะ เป็นเครื่องประดับนะคะอ่าอันนี้กลองมโหระทึกในยุคสำริดที่ประดิษฐ์ขึ้น กระพรวนสำริดนะคะ ใบหอกสำริด แล้วก็ปลอกแขนสำริด สิ่งเหล่านี้คือหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะคะ หลักฐานชั้นต้นด้วยนะคะ เป็นหลักฐานที่หลงเหลือไว้ให้นักโบราณคดีนักประวัติศาสตร์ได้ทำการศึกษาค้นคว้าค่ะ สมัยประวัติศาสตร์ คือยุคสมัยที่มนุษย์รู้จักคิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้นะคะ เพื่อบันทึกเรื่องราวต่างๆ การศึกษาประวัติศาสตร์ไทย นักประวัติศาสตร์อาจจะใช้เหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาของการเป็นเมืองหลวงนะคะ เป็นเกณฑ์ในการแบ่งยุคสมัย มาดูตัวอย่างเลยค่ะ สมัยก่อนสุโขทัยก็คือก่อนที่จะมีการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนั่นเอง มีการตั้งบ้านเมืองเป็นแคว้นนะคะ เป็นแว่นเป็นแคว้นเป็นเมืองนะคะ และ อาณาจักรสุโขทัยได้กำเนิดขึ้น นี่ก็เรียกว่าสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยโดยพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ นี่เป็นอาณาจักรไทยอาณาจักรแรกเลยค่ะ สมัยต่อมาสมัยอยุธยาถูกสถาปนาขึ้นโดยพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งค่ะ สมัยธนบุรีนะคะ สถาปนาโดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และสมัยรัตนโกสินทร์สถาปนาโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองค่ะ สมัยสุโขทัยค่ะ เดิมทีอาณาจักรสุโขทัยของเราเนี่ยมีผู้คนอาศัยอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ และ ถูกขอมเนี่ยยึดอำนาจไปนะคะ ในปีพศหรือพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ได้มีผู้นำสองท่านก็คือพ่อขุนบางกลางหาวกับพ่อขุนผาเมือง ซึ่งเป็นผู้นำคนไทยได้ร่วมมือกัน ขับไล่ขอมออกจากดินแดนแถบนี้นะคะ และตั้งตนเป็นอิสระพร้อมกับสถาปนากรุงสุโขทัยเป็นราชธานีค่ะ และได้สถาปนาพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นกษัตริย์ปกครองกรุงสุโขทัยทรงมีพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิตนะคะ เป็นนับเป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัยหรือราชวงศ์พระร่วง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมาค่ะ สมัยอยุธยานะคะ เริ่มจากปีที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรือพระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์นะคะ และสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวง พระองค์ทรงเลือกทำเลที่ตั้งที่มีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรนะคะ มีแม่น้ำล้อมรอบสามสายค่ะ แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำป่าสัก และแม่น้ำลพบุรี ส่งผลให้กรุงศรีอยุธยามีความเจริญรุ่งเรืองยาวนานถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีค่ะ การสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีนะคะ เมื่อครั้งพระยาตากกู้เอกราชได้สำเร็จ ก็ได้โปรดให้ขุดพระบรมศพของพระเจ้าเอกทัตขึ้นมาถวายพระเพลิงอย่างสมพระเกียรติ ประชาชนต่างก็ยอมรับพระเจ้าตากสินขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน จึงได้ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด และยังทรงเกื้อกูลพระราชวงศ์ของกรุงศรีอยุธยาหลายพระองค์ที่ประชวรอยู่ณขณะนั้นนะคะ หลังจากกอบกู้เอกราชได้แล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงมีพระราชดำริว่า กรุงศรีอยุธยามีสภาพทรุดโทรมมาก ไม่สามารถซ่อมแซมฟื้นฟูให้กลับคืนสภาพเดิมได้ ปราสาทราชมณเฑียร วัดวาอารามพังย่อยยับ จึงทรงตัดสินพระทัยสร้างราชธานีใหม่ขึ้นที่เมืองธนบุรีนะคะ ซึ่งมีขอบเขตของอาณาจักรธนบุรีนี้ครอบคลุมสองฝั่งน้ำ โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาผ่ากลางเมืองค่ะ และสมเด็จพระเจ้าตากสินได้ เกณฑ์ไพร่พลในการทำนานะคะ ขึ้นปีละสองครั้งนะ เพราะว่าการที่ประชาชนอพยพไปตั้งที่เมืองใหม่เนี่ยอาหารก็ขาดแคลนนะคะ พระองค์ได้เสียสละทรัพย์ส่วนพระองค์ในการซื้ออาหารแล้วเอามาแจกจ่ายราษฎรค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสถาปนากรุงธนบุรีเป็นเมืองหลวง และพระองค์ก็ ปกครองอาณาจักรธนบุรีเพียงพระองค์เดียวเป็นเวลา สิบห้า ปีค่ะ ก็คือตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสิบ จนถึงปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะคะ สมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ เริ่มจากปีที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ขึ้นครองราชย์แล้วก็สถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า มาจนถึงปัจจุบัน วันที่ หก เมษายนนะคะ ที่พระองค์ขึ้นครองราชย์คือวันจักรีค่ะ วันสำคัญของชาติไทยนะคะ พระองค์ทรงโปรดให้มีการใช้กฎหมายตราสามดวงค่ะ สรุปนะคะ การแบ่งยุคสมัยในประวัติศาสตร์ไทยนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์ คือมนุษย์ยังไม่รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรเพื่อบันทึกเรื่องราวนะคะ ก็ได้แก่ยุคหินและยุคโลหะ ยุคหินก็จำแนกย่อยเป็นยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ค่ะ ยุคโลหะก็จำแนกย่อยเป็นยุคสำริดและก็ยุคเหล็กนะคะ สมัยประวัติศาสตร์ เป็นสมัยที่มนุษย์ในประเทศไทยรู้จักประดิษฐ์ตัวอักษรแล้วนะคะ แบ่งกันเป็นเมืองหรือราชธานีก็เป็นสมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สมัยธนบุรี และสมัยรัตนโกสินทร์นะคะ การปกครองนะคะ การปกครองแบ่งเป็นปีตุลาธิปไตยก็คือการปกครองแบบพ่อปกครองลูกนั่นเองนะคะ และราชาธิปไตยก็คืออำนาจทุกสิ่งอย่างอยู่ที่พระราชานะคะ และประชาธิปไตยก็คือสมัยปัจจุบันนะคะ มีการปกครองแบบประชาธิปไตย หลักสากลนะคะก็แบ่งเป็นสมัยโบราณ สมัยปฏิรูปและสมัยปัจจุบันค่ะ เรามาทำแบบฝึกหัดใบงานกันนะคะ ใบงานที่ให้ไปนะคะเป็นวิชาประวัติศาสตร์เด็กๆไปดูคำสั่งค่ะ ให้นักเรียนนำชื่ออาณาจักรไปเขียนลงในช่องว่าง ให้สัมพันธ์กับพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ก็จะมีอาณาจักรธนบุรี อาณาจักรอยุธยา อาณาจักรรัตนโกสินทร์ อาณาจักรสุโขทัยนะคะ ภาพแรกนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จะเป็นอาณาจักรใดคะ อาณาจักรรัตนโกสินทร์ค่ะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ อาณาจักรสุโขทัยค่ะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง อาณาจักรอะไรคะลูก อาณาจักรอยุธยาค่ะ และพระเจ้าตากสินมหาราช อาณาจักรธนบุรีค่ะ ต่อมาให้นักเรียนนำอักษรกขคหรืองอนำข้อความไปเติมลงในช่องว่าง หน้าข้อความที่สัมพันธ์กันกไก่นะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ขอไข่สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทอง คอควาย สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และงองูพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งนะคะ สองจุดหนึ่ง ถามว่ามีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว คำตอบก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเอง สองจุดสอง ค่ะ สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี คำตอบคือ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สาม รวบรวมกฎหมายต่างๆเป็นหมวดหมู่ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง ตราสามดวงเมื่อกี้เลยนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ สองจุดสี่ ค่ะ ทรงร่วมมือกับพ่อขุนผาเมืองขับไล่ขอมออกจากสุโขทัย พ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั่นเอง สองจุดห้า ทรงแก้ปัญหาขาดแคลนข้าวโดยส่งเสริมส่งเสริมให้ทำนาปีละสองครั้ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สองจุดหก ทรงสร้างพระราชวังสร้างวัดที่มีรูปแบบเหมือนอยุธยา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และข้อ สองจุดเจ็ด ทรงปราบปรามชุมนุมต่างๆ ที่ตั้งตัวเป็นใหญ่ตามหัวเมืองนะคะ อันนี้คือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ สองจุดแปด ทรงต่อสู้กับพม่าที่ยกทัพเข้ามาทำสงครามเก้าทัพจนได้รับชัยชนะ สงครามเก้าทัพก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชค่ะ สองจุดเก้า พระราชทานวังที่เวียงเหล็กให้เป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ อ้าวอันนี้เป็นพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งพระเจ้าอู่ทองนะคะ สองจุดสิบ ทรงขับไล่พม่าออกจากกรุงศรีอยุธยาแล้วสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานี นี่คือพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ